สวัสดีค่ะวันนี้ทางช่องของเราก็มีสาระความรู้มาฝากกันอีกเช่นเคยค่ะ ของดีใกล้ตัวเม็ดกระบกสรรพคุณยิ่งกว่าอัลมอนด์กินป้องกันความจำเสื่อมบำรุงสมองดีเยี่ยมค่ะ เม็ดกระบกหรืออัลมอนด์อีสาน มีลักษณะเป็นเมล็ดรูปไตขนาดใหญ่เปลือกหุ้มเมล็ดสีน้ำตาลเนื้อในเป็นแป้งสีขาวเม็ดกระบกถือเป็นยาลดเบื่อเมามีรสมันติดขมเล็กน้อยกินแล้วช่วยบำรุงระบบประสาทและบำรุงสมองที่สำคัญป้องกันโรคความจำเสื่อมบำรุงหัวใจและป้องกันมะเร็งเต้านมกินได้ทุกเพศทุกวัยค่ะ ต้นกระบกมีชื่อเรียกตามท้องถิ่นหลากหลายชื่อได้แก่มะลื่นหมากลื่น สะอังหลังกายหมากบกหมากกระบกจะบกเป็นต้นค่ะ มักพบได้ตามป่าดิบแล้งป่าชายหาดป่าเบญจพรรณป่าหญ้าและป่าแดง โดยมีลักษณะเป็นไม้ยืนต้นผลัดใบขนาดใหญ่ ใบเดี่ยวรูปไข่ดอกเป็นช่อสีเขียวอ่อน ผลแบนกลมรีสีเขียวเมื่อสุกจะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองเมล็ดเดี่ยวเปลือกแข็งเนื้อในสีขาวค่ะ กระบอกเป็นพืชที่ชาวบ้านใช้ประโยชน์มาตั้งแต่บรรพบุรุษเม็ดกระบอกเมื่อกินทั้งเปลือกจะมีสรรพคุณเป็นยาถ่ายพยาธิเบื่อพยาธิเนื้อในสีขาวรสมันบำรุงไขข้อกระดูกบำรุงไตแก้เส้นเอ็นเสื่อมและให้ความอบอุ่นแก่ร่างกาย และไขมันในเม็ดกระบอกนำมาใช้ในการทำเครื่องสำอางและสบู่ สรรพคุณที่กล่าวมาเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นที่สืบทอดและบอกต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่นสรรพคุณเหลือล้นจริงๆค่ะ วิธีการทานให้นำเม็ดกระบอกมาตากแห้งหรืออบไล่ความชื้นจากนั้นนำไปคั่วด้วยไฟอ่อนๆจนเม็ดเปลี่ยนเป็นสีเหลืองทองโรยด้วยเกลือเก็บไว้ในขวดโหลทานวันละยี่สิบเม็ดแบ่งกินตามหลังมื้ออาหารได้ค่ะ สรรพคุณของกระบอกมีดังนี้ค่ะ ข้อที่หนึ่ง น้ำมันเม็ดกระบอกช่วยบำรุงสมองข้อที่สองเนื้อไม้ช่วยทำให้เจริญอาหารข้อที่สามน้ำมันจากเม็ดกระบอกช่วยบำรุงหัวใจข้อที่สี่น้ำมันจากเม็ดกระบอกช่วยรักษาริดสีดวงจมูก ข้อที่ห้าน้ำมันจากเม็ดกระบอกช่วยบรรเทาอาการหอบหืด ข้อที่หกเม็ดกระบอกช่วยให้ความอบอุ่นแก่ร่างกาย ข้อที่เจ็ดผลกระบอกใช้เป็นยาระบาย ด้วยการใช้ผลกระบอกอ่อนประมาณหนึ่งกำมือนำมาตำผสมกับพริกเกลือแล้วใช้ทานสัปดาห์ละครั้งหากใช้เยอะมีฤทธิ์เป็นยาถ่ายได้ ข้อที่แปด เนื้อในเมล็ดช่วยฆ่าพยาธิในท้อง ในส่วนเนื้อไม้ช่วยขับพยาธิในเด็ก สามารถใช้ได้ทั้งคนและสัตว์ หากเป็นคน ให้ใช้ผลกระบอกไม่แก่หรืออ่อนมากเกินไปประมาณสามลูก ตำผสมกับน้ำสาวข้าวหนึ่งถ้วยตาไก่ขนาดกลาง แล้วกรองเอาแต่น้ำมาดื่ม กินก่อนนอนวันละครั้ง ติดต่อกันสามวัน ส่วนถ้าเป็นสัตว์เลี้ยง เช่นสุนัขที่เป็นขี้เรื้อน ก็ให้ใช้สูตรเดียวกับคน แต่ให้เพิ่มปริมาณผลกระบอกเป็นเท่าตัว ใช้กินไม่เกินสามวันอาการหายขาด ข้อที่เก้า เนื้อในเมล็ดช่วยบำรุงไต และช่วยแก้อาการคันตามผิวหนัง ข้อที่สิบ เนื้อในมีเมล็ดรสร้อน ช่วยบำรุงเส้นเอ็น แก้เส้นเอ็นพิการ บำรุงไขข้อกระดูก แก้ข้อขัดได้ ประโยชน์ของกระบอกมีดังนี้ค่ะ ข้อที่หนึ่ง เนื้อในเมล็ดมีรสหวานมัน นิยมนำมาคั่วทานเป็นของว่าง มีรสคล้ายกับถั่วลิสง หรือที่เรียกว่ากระบอกคั่ว ข้อที่สอง มีการใช้น้ำมันจากเม็ดกระบอกมาทาน ข้อที่สาม เนื้อในเมล็ดเป็นแหล่งอุดมของแคลเซียมและเหล็กชั้นดี จึงช่วยบำรุงกระดูกและฟันได้เป็นอย่างดีค่ะ ข้อที่สี่ น้ำมันจากเนื้อในเมล็ดสามารถนำมาใช้เป็นสบู่และเทียนไขได้ และข้อที่ห้าค่ะ เนื้อในผลกระบอกนอกจากจะนำมาเคี้ยวกินเล่นแล้ว ยังสามารถนำมาใช้พัฒนาเป็นเครื่องสำอาง และยาเหน็บทวารได้อีกด้วยค่ะ เม็ดกระบอกสุดยอดอัลมอนด์อีสาน มีประโยชน์มากกว่าที่คิด รีบหามาทานให้ไวเลยค่ะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ